สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ อ้าวเว้าถึกอยู่บ่ Channel Channel บ่เอออ้าวสร้างหัวมันเถอะ <laughs> คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางอาจารย์ ปัญญานะคะ ของอาจารย์ปัญญาจึงมากๆเลยนะคะ มาเต็มๆเลยนะคะห้าสองสองห้าล่างนะคะ ทุกคนล่างสุดล่างคือจึงเถอะค่ะ อ้าว นี่นะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วนะคะ อาจารย์บอกว่านะคะ อาจารย์บอกว่างวดนี้สิเอาจังๆสิเอาสามตัวแตกอีกว่าสันจับตามองดูสามตัวอาจารย์เลยนะคะ งวดนี้นะคะ จับตามองดูสามตัวนะคะ อาจารย์บอกว่าจะเอาสามตัวแตกอีกให้ได้เลยนะคะ ห้ามพลาดห้ามกระพริบตาเลยนะคะ อาจารย์นะคะ อาจารย์ว่าจังสี่ละค่ะ อาจารย์ปัญญานะคะ ก็จะมีกลุ่มนะคะ อาจารย์เพิ่นมีกลุ่มอยู่ด้วยจ้ะอาจารย์มีกลุ่มนะคะ มีกลุ่มให้แนวทางอยู่นะคะ แต่อันนี้อาจารย์ก็มาแบ่งปันเรานะคะ แต่ช่องของแอดนะคะ จะไม่มีกลุ่มค่ะ ไม่มีกลุ่มเด้อเอาผู้ใดอยากเข้ากลุ่มกับอาจารย์กับอันอันคอมเมนต์ได้โอ้ยอยากอยากไปกลุ่มกับอาจารย์มาสั่นเอาก็คอมเมนต์ได้เด้อแล้วก็พิมพ์หาอาจารย์เลยค่ะ ทักหาอาจารย์ได้เลยนะคะชื่อเพิ่นเอียงก็อาจารย์ปัญญานะคะ ไปไปทักหาเพิ่นในเฟซได้เลยค่ะ อาจารย์ปัญญาไหลงามนะคะชื่อเพิ่นนี่เลยค่ะ เพิ่นก็มีกลุ่มมีแนวทางนะคะ แต่ว่าช่องของแอดนะคะ อาจารย์ก็มาแบ่งปันให้ตลอดนะคะ มาแบ่งปันให้เพราะว่าแอดไม่มีกลุ่มนะคะ ไม่มีกลุ่มไม่มีเพจนะคะ มีแต่ลงใน YouTube นี่แหละค่ะ ลงใน YouTube นะคะ เพื่อให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังไปด้วยกันนะคะบ่มีกลุ่มบ่มีหยังค่ะ เพราะว่าบ่ได้แม่นจังซั่นเนาะแอดก็ให้ไปร้อยแปดพันตัวนะคะ ทุกคนเอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ แอดก็ไม่รู้ว่าแบบไอ้มีกงมีกลุ่มนะคะ เพิ่นต้องเฮ็ดแนวใดเนาะแต่อาจารย์ปัญญาเพิ่นมีเด้อลองเบิ่งเด้อจ้ะเผื่อใครแบบว่า โอ้อยาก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 ดูกับอาจารย์ว่าซั่นอานี่นะคะ แต่ใครที่อยากเอ่อดูอันนี้คือดูอาจารย์มาลงให้ตลอดนะคะ ไม่ใช่แบบว่าหวยเข้าไม่เข้าอาจารย์ก็ อาจารย์ก็ ลงให้ตลอดเลยจ้ะยิ่งหวยเข้ายิ่งมาไวนะคะ ยิ่งหวยเข้ายิ่งมาไวอาจารย์บอกว่างวดนี้จับตามองนะคะสามตัวบนนะคะสิเอาแตกให้ได้ว่าซั่นอ้าวจัดไปค่ะ จัดไปหวยจัดมาแล้วแอดก็สิไปนำอยู่เด้จ้า นี่แหละค่ะหวยออกปุ๊บอาจารย์ก็จะมาแบ่งปันแบ่งปันปั๊บนะคะแอดก็ขอบคุณนะคะ อาจารย์ที่เอ่อขอบคุณอาจารย์แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ช่องเราไม่มีกั๊กค่ะมีอะไรแบ่งปันหมดนะคะสากกระเบือยันเรือรบนะคะ แต่ว่าจะหลายแนวทางนะคะ เพราะว่าเราก็แนวทางฟรีเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าจะมีนะคะ จะมีแอดอะไปสมัครเอ่อเอ่อแอดอะแอดอะไอ้นี่นะคะเอ่อร่วมกิจกรรมกับ YouTube นะคะร่วมกิจกรรมกับ YouTube เพิ่นเนาะอันใครอยากดูแนวคลิปแนวทางก่อนใครนะคะแต่ว่าช่วงนี้นะคะช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ไม่มีแนวทางให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ค้างเลยนะคะคลิปต่อคลิปเลยนะคะเพราะว่านะคะแอดมินแอดมินขี้คร้านค่ะ ไม่มีแบบแนวทางค้างให้ดูเลยนะคะ เอฟ ซี ว่าโอ๊ยข่อยจักสิเบิ่งอีหยังไม่มีเลยค่ะทุกคนก็ต้องขออภัยนะคะมันลุกบ่เฮ็ดแนวทางบ่ไหวบางทีจะทำแนวทางไว้ไฟก็ดับอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเนาะเออนะคะนี่แหละค่ะทุกคนกับเดี๋ยวถ้า เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่แล้วแบบว่าเห็นแนวทางนะคะเอ้าทำไมต้องสมัครสมาชงสมาชิกนะคะเป็นแนวทางที่แอดค้างไว้เด้อค้างไว้นะคะ รีบทำไว้ค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เช้านะคะแอดก็จะรีบลงนะคะรีบลงแนวทางให้ เอฟ ซี นะคะเพราะไม่งั้น เอฟ ซี ไม่ได้แนวทางแน่เลยนะคะเหมือนชุดสรุปนะคะ แอดมื่นตาบ่ขึ้นค่ะโอ้ยแต่ยังว่าเฮ็ดยังยังมื่นตาบ่ขึ้นเลยขี้ขลาดหลายเมิดคออ้างกับ เอฟ ซี แล้วค่ะเมิดคออ้างแล้วก็ยังว่าเมิดคออ้างกับ เอฟ ซี แล้วแต่ว่าไฟดงไฟดับนี่อะไรนี่ของจริงเด้อค่ะลมฝนมาแป๊บเดียวไฟก็ดับเนาะเออหั่นล่ะเอามาค่ะแนวทางเรามาไวนะคะแอดกลับมาเป็นแอดมินคนเดิมแล้วนะคะงวดก่อนนี่เสียเส้นค่ะงวดก่อนหน้านั้นโดนแปดสี่เก้าเจี๊ยไปนะคะโดนแปดสี่เก้าเจี๊ยไปเสียเส้นเลยค่ะแอด <coughs> โอ้ยขออภัยค่ะฝนตกทุกวันนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยเด้อเอามาดูกันนะคะผลหวยออกนะคะแปดศูนย์สองห้าสองแปดนะคะห้าสองแปดแล้วก็สองห้านะคะเอาเห็นชัดเจนไหมนะคะ เอฟ ซี บอกว่าอันข้างล่างนี่บ่ค่อยเห็นว่าสันเอาแอดทำอย่างนี้เห็นชัดเจนไหมนะคะกล้องชัดไหมนะคะอ่ะมาดูกันนะคะทุกคนเต็มเต็มเลยนะคะห้าสองสองห้ามาตัวกลับเนาะใช่ไหมคะมาตัวกลับเด่นล่างนี่สี่ห้านะคะจึ้งมากเลยนะคะเด่นล่างสี่ห้าเต็มเต็มล่างไม่พลาดเข้าอีกแล้วค่ะเข้าอีกแล้วค่ะสุดล่างน่าจะน่าจับตามองก็ชุดล่างนี่แหละค่ะของอาจารย์นะคะห้วยจึ้งอยู่เด้ค่ะห้วยไปเมื่อสุโตนี่แล้วหน่อยโตก็ของแอดอีกกลับไปกลับมาเนาะจังสีเลยจังสีได้เงินเพิ่นค่ะโอ้ยคิดหน้าคิดหลังคิดหลายๆมันก็บ่เข้าเนาะค่ะเนาะทุกคนมันก็ต้องลงทุนแล้วจะเฮ็ดจังไดเนาะโตเดียวมันก็บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะนี่แหละค่ะตามนี้นะคะก็เข้าไปก็จึ้งมากเลยนะคะเอายุ่งมาแต่ไสเลยเอาอยู่ดีๆก็ตายเอามันเป็นอีหยังล่ะคะมันคือเรียนมาตายเอามาดูกันต่อเลยนะคะแนวทางของวันวันพุธนะคะทุกคนวันพุธนะคะอันสมมุติห้องแอดก็ได้เนาะวันพุธนะคะทุกคนวันพุธค่ะ วันพุธนะคะ อาจารย์ให้อย่างนี้นะคะ อาจารย์บอกว่าสามตัวแตกแถว่าซาน อ้าวลองดูนะคะ ลองดูจับตามองสามตัวอาจารย์เลยนะคะตำลาวนะคะของอาจารย์ปัญญางวดวันพุธที่สามสิบนะคะสามสิบเนาะ เด่นนะคะ เด่นนะคะห้าหกนะคะงวดทรงถ่ายได้หนึ่งงวดทรงถ่ายแล้วจ้ะ เดือนนี้มันเดือนอีหยังเอามีสามสิบเอ็ดวันโมเมนบ่คะ มันเห็นบอกว่าวันที่สามสิบถูกต้องบ่เหรอ สามสิบนะคะ แม่นบ่ทุกคนแม่นอยู่เนาะ สามสิบ เออถูกต้องแล้วสามสิบค่ะ เด่นห้าหกนะคะ เด่นห้าหก ห้าศูนย์นะคะ อาจารย์เจาะห้าศูนย์ห้าเก้าเอ้ยห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์นะคะหกแปดหกเก้าหกศูนย์นะคะ เลขวันพุธนะคะ อาจารย์เน้นให้นะคะที่ห้าแปดห้าเก้านะคะ ของอาจารย์นี่เวลาเข้านี่เข้าจังๆเลยนะคะ ตัวเจาะนะคะ ถ้าเวลาใดนี่จึงขนาดเลยค่ะ ชุดสามตัวบนนะคะ ให้ไปที่หนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าเก้าสองห้าแปดสองห้าเก้าจับตามองนะคะ จับตามองสามตัวบนอาจารย์นะคะสามตัวบนอาจารย์อาจารย์ว่าแตกสิเอาให้แตกให้ได้ว่าสันสิเอาให้คืออันงวดอัน เอ่อสี่สองเก้านะปะงวดนั้นนะคะ ที่ว่าได้โต๊ดนะคะ เพราะว่าอาจารย์ของอาจารย์น้อยตัวค่ะ ยิ่งน้อยตัวนะคะ โอกาสก็ยิ่งจะน้อย แต่ว่าถ้าได้นี่คือเต็มๆนะคะ แบบของแอดนี่บ่ได้เด้ของแอดนี่มันสองร้อยกว่าหางนะคะ เออ มันก็โอกาสเยอะนะคะ แต่ว่ามันก็ได้น้อยนะคะ ไปบ่ถึงมันก็สงสัยทุนหลาย แต่ของอาจารย์นี่ได้ใช้ทุนน้อยนะคะ ถ้าเข้านี่เต็มๆเลยนะคะ ทุกคน เอาลองดูเด้อสายสามตัวผู้ใดมักสามตัวจัดไปค่ะ ขอให้จึ้งนะคะ ทุกคนขอให้จึ้งเอาศัพท์วัยรุ่นได้แม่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 ต้องเข้าใจจึ้งมีอีหยังแน่ก่อนเขาเอิ้นว่าหยังก็จึ้ง อีหยังอีกนะอีหยังอีกนะแอดลืมค่ะ <laughs> แอดกะไว้เกือบสรุ่นค่ะไว้เกือบสรุ่นนะคะทุกคน อ่ะตามนี้เลยนะคะ แคปเลยค่ะของอาจารย์นะคะอ่าท่านที่อยากมอบน้ำใจนะคะ มอบน้ำใจน้ำเจยเนาะให้อาจารย์นะคะ น้ำชงน้ำชานะคะนี่เด้อค่ะอยากมอบน้ำใจหรือว่าสนับสนุนช่องนะคะ สนับสนุนสมุดปากกาอาจารย์นะคะค่าสมุดปากกาเนาะน้ำชงน้ำชาอาจารย์นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ เพราะอาจารย์ให้ตลอดค่ะ อาจารย์มาลงให้ที่ช่องตลอดเลยนะคะ เข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ รับชมรับฟังได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อรอเรือพันกันแล้วค่ะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ผิดพลาดตรงไหนนะคะ ทางช่องนะคะ ก็กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เอ็นดูหนูเนี่ยเมตตาหนูหน่อยวะติ <laughs> ขอให้หมานค่ะแอดก็บ่ค่อยเก่งเนาะแต่ว่าจับเอาโลดจ้ะผู้ใดมักตัวใดก็หาจับเอาจะส่องแอดหลายสูตรเหลือเกินจ้าโชคดีเด้อจ้าหมานหมานจ้าขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านปลอดภัยเด้อค่ะ เนาะ ปลอดภัยค่ะ ส่งกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ